กระท่อมกลางป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สองสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆที่ชายป่า ทั้งสองมีลูกสาวอยู่3คน โดยผู้เป็นพ่อทำอาชีพตัดไม้เลี้ยงดูคนในครอบครัว เช้าวันหนึ่งก่อนที่คนตัดไม้จะออกไปทำงาน เขาได้บอกกับภรรยาให้ทำอาหารเย็นให้เขา แล้วให้ลูกสาวคนโตนำไปให้เขาในป่า โดยที่เขาจะโรยข้าวฟ่างไว้ตามทาง เพื่อให้รู้ว่าอยู่ที่ใด เย็นวันนั้นลูกสาวคนโตออกจากบ้าน เพื่อนำอาหารไปให้พ่อ แต่ปรากฏว่า เมื่อเธอเดินตามข้าวฟ่างมาได้ระยะหนึ่ง เธอก็มองไม่เห็นข้าวฟ่างอีก เพราะถูกนกจิกกินไปหมดแล้ว และเมื่อเธอหันมาดูทางที่จะกลับ นกก็กินข้าวฟ่างไปหมดแล้วเช่นกัน หญิงสาวพยายามเดินหาทางออก แต่กลับยิ่งหลงเข้าไปในป่าลึก แต่โชคยังดีที่เธอเจอกระท่อมหลังหนึ่ง เธอเคาะประตู เรียกคนที่อยู่ภายในเพื่อขอพักแรมสักคืน ไม่ช้า ชายชราก็เปิดประตูให้เธอ แล้วชวนเธอเข้าไปในกระท่อม หญิงสาวเล่าเรื่องที่เธอหลงป่าให้ชายชราฟัง เพื่อขอความเมตตา ชายชรามองไปที่พื้นแล้วถามว่า พวกเจ้าคิดว่าเราควรจะให้ความช่วยเหลือหญิงสาวผู้นี้ดีหรือไม่ หญิงสาวมองตามลงไปที่พื้นก็พบว่า มีสัตว์3ตัวนอนอยู่ ตัวหนึ่งเป็นไก่ตัวผู้ อีกตัวหนึ่งเป็นไก่ตัวเมีย ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นวัวตัวผู้ สัตว์ทั้งสามพยักหน้าโดยที่ไก่ตัวเมียกล่าวขึ้นว่า ได้สิ แต่ต้องให้เธอทำอาหารให้เป็นการแลกเปลี่ยน หญิงสาวตกลงและเดินเข้าครัวไป สักพักเธอถือจานอาหารออกมา2จาน จานหนึ่งเป็นของเธอ และอีกจานหนึ่งเป็นของชายชรา และเมื่อเธอกินเสร็จ เธอก็ลุกไปนอนยันเตียงนอนโดยไม่รอให้เจ้าของบ้านเชื้อเชิญแต่อย่างใด กลางดึกชายชราจึงจับเธอไปขังไว้ในห้องใต้ดิน เมื่อคนตัดไม้กลับถึงบ้านก็ถามภรรยาว่า ทำไมลูกสาวคนโตถึงไม่นำอาหารไปส่งให้เขา ภรรยาบอกว่าลูกสาวคนโตนำไปให้แล้ว แต่เธอคงจะหลงทาง และพรุ่งนี้ก็คงจะกลับมาเอง รุ่งขึ้น เมื่อคนตัดไม้ออกไปทำงาน เขากำชับกับลูกสาวคนรองนำอาหารไปให้ โดยบอกว่าให้เดินไปตามทางที่เขาโรยถั่วแดงเอาไว้ และลูกสาวคนรองก็ไม่พ้นที่จะประสบภัยชะตากรรมเดียวกับพี่สาวคนโต วันรุ่งขึ้นน้องสาวคนเล็กจึงต้องรับหน้าที่นำอาหารไปให้พ่อของเธอ พ่อของเธอบอกว่าให้เดินไปตามทางที่โรยถั่วเขียวเอาไว้ แต่ทว่า นกก็จิกกินเมล็ดถั่วเขียวไปจนหมด น้องสาวคนเล็กเดินหลงทางมายังกระท่อมกลางป่าเช่นเดียวกัน แต่ทว่าน้องสาวคนเล็กนั้นเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เมื่อเธอเห็นสัตว์ทั้งสามจึงยื่นมือไปลูบหัวด้วยความเมตตา และขออนุญาตชายชราทำอาหารให้สัตว์ทั้งสามกิน พร้อมกับทำอาหารให้ตัวเธอเองและชายชราด้วย เธอรอจนชายชราและสัตว์ทั้งสามกินอาหารจนอิ่ม แล้วจัดแจงล้างจานและทำความสะอาดกระท่อมจนเรียบร้อย เมื่อหญิงสาวเห็นว่าชายชรานอนแล้ว เธอจึงดับตะเกียงและเข้านอนเป็นคนสุดท้าย ระหว่างที่เธอนอนหลับนั้นปรากฏว่า เกิดแสงระยิบระยับปกคลุมไปทั่วบริเวณนั้น เมื่อเธอตื่นขึ้น เธอก็พบว่าตนเองนอนอยู่ในห้องโถงที่เต็มไปด้วยเครื่องใช้ที่ทำมาจากทอง มีคนรับใช้มากมายยืนรอเธออยู่ คนรับใช้เหล่านั้นนำเธอไปชำระล้างร่างกายและจับเธอแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่งดงาม แล้วพาเธอไปนั่งรอที่โต๊ะอาหาร ซึ่งมีอาหารมากมายวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ และก็มีพระราชาหนุ่มรูปงาม เดินมายังฝั่งตรงข้ามของโต๊ะอาหาร พระราชาหนุ่มโค้งคำนับเพื่อเป็นการขอบคุณเธอแล้วกล่าวว่า เราถูกแม่มดสาปให้เป็นคนแก่พร้อมกับคนรับใช้อีกสามคนที่ถูกสาปให้กลายเป็นสัตว์ เพราะเราไม่ยอมแต่งงานกับนาง แต่เมื่อใดที่ทั้งเราและสัตว์ทั้งสามได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนที่มีจิตใจเมตตา จึงจะสลายคำสาปได้ ก่อนหน้านี้มีหญิงสาวสองคนหลงมาที่กระท่อม แต่นางเป็นคนที่ไม่มีจิตใจเมตตา เราจึงจับขังไว้ที่ห้องใต้ดิน และเจ้าเป็นผู้ปลดปล่อยคำสาปนั้นให้เรา กล่าวจบพระราชาจึงขอหญิงสาวแต่งงานในทันที หญิงสาวรับปากที่จะแต่งงานกับพระราชา แต่เธอมีเงื่อนไขว่าต้องปล่อยตัวสองคนที่ถูกขังไว้ เพราะเธอมั่นใจว่าต้องเป็นพี่สาวของเธอแน่ๆ และเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งคือ รับครอบครัวของเธอเข้ามาอยู่ในวังด้วย พระราชารับปากเงื่อนไขของหญิงสาว และทั้งสองก็ได้ครองคู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป